เทลงบนละเทเกลือถง
<laughs> สบายดีพี่น้อง
เทลง
สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสุหมองสุบอน สบายดีเนาะเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยบ่ายเลยตัวนี้บ่ายโมงยัง15เลยเนี่ย สบายดีตัวเนาะสบายดีปะลุ
สวัสดีป้าลุง
ง
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยลุง
เอามาเทเบิ้ลหันนะ
ผู้ช่วยเบามีพี่น้องเอ้ย
เที่ยวชอบ
มืองานเฮ็ดเอง
เออ
สิสอนไว้
เออ
เออ
เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย บ่มีตัวช่วยแล้วเพิ่นว่ามืองานเฮ็ดเองได้ลุงมีเราบ่ได้ไปช่วยได้ เราก็สิเฮ็ดเวียกเราได้มืองานนี่
เออข้าวสิพัด เตรียม
<laughs> เราสอนเอาแล้วตัวก็เบิ่งเอาเด้อ
ผัดบ่สุกก็สิต้นแตกต้นแตก
<laughs>
ข้าวสิพัด
ลวกก่อนเด้อนะลุงเนาะ ลวกเส้นให้สุกซะก่อนเด้อเนี่ย เบิ่งเอาเด้อเนาะเด้อสูตรเด้อ
ผงนัวลงมา
ผงนัวหำผงนัวเด้ลุงอันนั้นไว้เลย น้ำ
สูตรนี้อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนพี่น้องเอ้ยปาดโถ
ป๊าดโถ หัวยาพอสิบ่หล่นมาเนาะ ใครดอกยาพออีผม
บ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ยชาวบ้าน <laughs> ผมสิหล่น
มันย่างผมนี่
โตโน่รับรองผมบางแน่นอนโตโน่
หรือว่าสีดำก็เก่าบ่
ทำกูเก่า
ปาดโถ
เคล็ดลับความอร่อย
1 กิโลเต็มๆเลยเนาะ
เทลงเบิด
ใส่โลนึงพี่น้องเอ้ย คันเฮา ใส่น้อยมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เครื่องผัดเฮานี่มันหลายพี่น้องเอ้ย30 กิโลเนาะจังได้ก็สาธุบุญนำ
อันหม้อเดียวนี่เป็นหลายกะละมังอยู่
เจ้พี่น้องเอ้ยเจ้จักเจ้หยังก็ลุง เพิ่นซื้อเส้นซอยนี่นะ
แม่ค้า ตลาด
แม่ค้าอยู่ตลาดปากซองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ ทำบุญนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เอา เส้น4 10 โลเพิ่นก็ได้เนาะ สุเฮานะ
เพิ่นไปจองเส้นน้ำเพิ่น
โดยให้บ่มีเพิ่นไปจองเส้นให้ เพิ่นก็ว่าบุญหยังเด้ว่าซั่นบุญสมโภชพระบ่มีว่าโอ้ยข้อยก็อยากทำบุญนำเด้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยออกเส้นซอยพี่น้องเอ้ย10 โลพุ่น
10 โลกับพัดแล้วก็เป็นกะละมัง
โอ้ยแม่นเลยลุงเอ้ย สุเฮาน่ะเอา20 โลเนาะทีมงานเฮาแล้วก็เอาน้ำเอาในนำแน่พี่น้องเอ้ย
โน่ซิมดู
ไอ้โน่ <laughs>
กล้าซิม
ปาดเถอะ
อย่างเพิ่มเพิ่ม
หุ่นอวยรวยเลยพี่น้องเอ้ย ซีอิ๊วดำยังว่าท่านได้ลงพี่น้องเอ้ยให้เพิ่น คนอันนี้ได้ที่ซะก่อน
อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก
โอ้น้ำมะขามเปียกเลยพี่น้องเนี่ย หม้อหนึ่งเลยโอ้
เดี๋ยวซิมคำบอกว่าลงหลัง
น้ำมะขามเปียกพี่น้องเอ้ย
เข้มข้นจริงๆ
ต้องคนเคยเฮ็ดเคยผัดได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าซุมเฮานำบ่กล้าเฮ็ด ย้อนยันบ่แซ่บบ่แม่นหยังดอก
คนบ่เคยเฮ็ดแล้วมันสิกะบ่ถูกจักอันใดใส่น้อยใส่หลายใส่ใด
โดย ก็เลยให้
ถ้าเราเคยเฮ็ดประจำเราสิรู้ว่า เอออันนี้ใส่ส่ำนี้ส่ำนี้เด้
หาสิตวงถึงเนาะกะได้
ว่า30โลต้องเฮ็ดประมาณใดจังซี้นะ
โดย เลย มาหาบ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โอ้ยบ่ยากเพิ่นว่า
บ่ยากทาน ปรุงอันน้ำผัดหมี่แล้วนี่ผู้ใดผัดก็แซ่บ
โดย โดย
เพราะฉะนั้นมื้องานนั้นน้องโตโน่จะเป็นคนผัด
สิเป็นเชฟบ่
ย้านแต่เส้นบ่สุก
บ่มีเพิ่นเฮ็ดน้ำเชื่อมให้พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำผัดหมี่ให้ มื้องานโตโน่ว่าเดี๋ยวโตโน่จัดเองอย่าแต่เส้นบ่สุกอย่างเดียวโตโน่เนี่ย
จัดอยู่ให้ได้ <laughs> พัดอยู่ให้ได้
เนี่ยซีอิ๊วดำลงพี่น้องเอ้ย
อันนี้ซีอิ๊วดำเพิ่มสีเนาะ แต่จริงมันก็บ่ได้แตกต่างหยังดอก
โอ้ ตัวนี้เฮ็ดให้สีเข้มข้นบ่ลุง
แค่เพิ่มสี รสชาติมันก็บ่ปานใด
แกะให้บ่มีไหมครับ
อันนี้ให้สีมันแบบ เอามาลงโลดแก
เอาลงใส่เพิ่นโลด
ให้สีมันออกน้ำตาลน้ำตาล
สีก็สิออกเข้มข้นเด้พี่น้องบาดนี้เพิ่มซีอิ๊วดำลง สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย1 กิโล นี่สิลองเบิ่งน้ำอันนี้ น้ำเชื่อมน้ำซุป ลองผัดเบิ่ง เพราะว่าเราจังสิกะถูกว่า เส้นพอดีบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โตโน่เอ้ย ลมขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เห็นฮอดหน้าแดดเลย
ดับเลย
ครึ้ม มัดมื้อเบิดเว้น
จำสูตรได้อยู่นี่
จำได้อยู่บ่โตโน่
ดับหมด
ไม่
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs>
ทำเห็ดนะคะ
เบิดละ
จำได้แต่ผงอันผงนัวโลหนึ่ง
ผงนัว
ทำได้
เมื่อตำให้แม่กินเด้อใส่ผงนัวโลหนึ่ง
<laughs> โอเคบ่เนาะ จำได้อยู่บ่สูตรนี้นะ
ได้
เออ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
น้ำดำ
มูลค่าน้ำเชื่อมหม้อนี่ก็โอ้หลายบาทอยู่ได้นี่เนาะ กระเทียมก็ เกือบโลบ่ลุงหรือว่าโลนึงเลยบ่
กระเทียมโลหนึ่ง
อ๋อ
หอมแดงโลหนึ่ง
โอ้2 โลแล้ว
ผงนัวโลหนึ่ง
3 โลแล้ว
รสดีโลหนึ่ง
4 โลแล้ว
น้ำตาล6 โล
10 โลพอดีแล้วนี่นะ
น้ำมะขามเปียกก็ประมาณ2
10 โลแล้วพี่น้องเอ้ย
กิโล
โอ้10 ปลายโลแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในหม้อนี่นะแต่ว่ามูลค่านี่ จักสิว่าเท่าใดโลด
แต่ว่าไปพัดนะได้หลายพันอยู่
โดย ถือแม่นเฮาผัดขายนะเนาะถือว่าได้หลายๆพันได้พี่น้องเอ้ย โยเส้นโลนึงเนี่ยก็ ขายได้หลายเติบได้เนาะลุงกี้เนาะ
ได้เป็นร้อยพุ่นเด้
แม่น
ขายกล่องละ20 บาท
ฮอดร้อยนะฮอดแน่นอน100 บาทนะ กันต่ำ100เนาะตีต่ำๆโลละ100พี่น้องเอ้ย30 โลก็3,000 <laughs> สมมุติว่าแม่ค้าเขาเจ้าเฮ็ดขายหั้นนะ30 โลก็3,000ไปเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่ปากซองวังได้หันพี่น้องเอ้ยเนาะไปซื้อเครื่องเตรียมมาให้บ่มีเพิ่นเฮ็ด เอาเส้นน้ำแน่พี่น้องเนาะ แล้วก็กล่องโฟม แน่ ซื้อเมื่อนำห้านลุงมื้อน่ะบ่หลายปานใด
ถั่วงอกแน่
เลยเอามาเติมโดยถั่วงอกแน่
ผัดใส่
เฮา
แล้ว
บ่ลุง
นะ
ถั่วงอกเฮาใส่ตอนผัดเลยบ่
ด้วยนะ
หรือว่าโรยหน้า
เออขอโทษนะ
ผัดแล้วเนี่ยผัดแล้วมาคลุกคลุกคลุก
อ๋อ
ใส่ถั่วงอก
โดย
มันสิน่ากินกว่ามันสิแบบอันนี้
ใครกว่าบ่มีแล้วเนาะใครกว่าบ่มีอันนี้ แล้วก็สิลงลกเอาหอมแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นานเฮาตัวโน้มีบ่หอมเจ้า
โดยต้นหอมผักชี
ผักหอมมีบ่
ตอนแรกข้อยก็ว่าสิผัดอันยากหลานก็ยันไปได้ลูกบ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่แหละ
โอ้
หมอนัดไว้แล้วจ้าผู้ใดสิอยู่สิไปบัดทีนี้
โดย มาปรับกระโดดเนาะ ปรับช่วงงานเลยพี่น้องเอ้ยตะกี้บ่มีเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันเพิ่นว่า ลงทานผัดหมี่แต่บัดนี้เพิ่นผัด
แล้วมื้อนั้นสิบ่ค่อยมีคนอยู่เด้
โดย
เพอเอื้อยคือยายรุ่นนี่ก็เมื่อประจำอยู่บ้านบัดนี้
แม่น
ไปเฮ็ดกินอยู่วัด
โดย ถึงเฮ็ดเวียก
บ่มีคนอยู่
บ่มีผู้ใดได้บัดนี้เนาะ
คันหลานไปคลอดลูกก็เพ้อๆก็สิได้ไป
โดย <laughs> กินแล้วล่ะ โดย
ก็เลยเอาข้าวจี้
อะโต
ข้าวจี้ข้อยก็รถหนึ่ง
ปาดพี่น้องเอ้ย
รถกระบะหนึ่ง
รถกระบะหนึ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีเตรียมมาแล้ว
สวรรค์แล้วขึ้นจอนมือแหละ
โอ้
คอยเสือลงมา
เพิ่นขึ้นกับไผอะนะ
ขึ้นกับซาแซง
โอ้เพิ่น
เขาสิขึ้นไปซื้อของก็เลยสิเอาลงมา
โดย ก็เลยให้เพิ่นซื้อลงมาเลยเนาะ
ตัวข้าวจี้มันง่ายเลยข้าวจี้ใส่นมมันเนี่ย
โดย
มันมีแต่แหกแห้งนมก็ซื้อเป็นถุงแบบ กรอกแซงขวดบีบเอา
โดยเฮาก็บีบใส่บีบใส่แล้วเนาะ ก็
สิไว้แน่ข้าวจี้บ่ยากอันนี้
ไวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่หลายขั้นตอนเนาะ
ให้ผู้ใดแจกก็ได้อันนี้
โดย ให้บ่ได้แจกก็ได้
ถ้ามาเฮ็ดอันนี้แล้วคันบ่เฮ็ดแล้วบ่ได้อีก
โอ้ต้องใส่คนหลายได้พี่น้องเนาะ หนึ่งมาก็คือเฮ็ดน้ำเชื่อมขึ้นแนวนี้แหละพี่น้องใช้เวลา สองแล้วก็มือผัดก็บ่ทั้ง
ผู้ลวกก็ลวก
ผู้ลวกเส้นก็ลวก
ผัดก็ผัด
ผู้ผัดก็ผัดผู้คลุกก็คลุกกันเด้
ผัดนี่มันต้อง ขั้นสองหม้อหรือสามหม้อขึ้นไป
โดย
ผัดผู้เดียวกับขวดแค่ได้มันโยกอีกหั่น
สลาวอยู่บ่
ขวดเบิดแค่นี่ผู้ใดบ่เคยผัด
<laughs> โดย
ผัดเทื่อละ
แม่นนั่นแหละ
2 โล
เอาแต่ละ2 โล2 โลแล้วเนาะ ปาดโถพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อพอดีพอดีเลย เบิ่งไอ้ตัวน้อยเบิ่ง ข้อยสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ
ดำๆเลย
เข้มข้นเลยเด้อบาดนี้
หอมๆเลย
ปาดโถพี่น้องเอ้ย โอ้
กระเทียมเจียวหอมเจียว ยังบานโพดบานได้ที่
ยังบ่ทันได้ที่อยู่บ่ลงเนี่ย
ยังเดี๋ยวมันได้มันก็สิเหนียวนุ่ยๆกว่านี้
โดย
เวลาเราผัดเราก็ต้องกวนก่อนเนาะกวนแบบนี้
โดยให้มันแตกเนาะ
กวนแล้วจังตัก
โดย หม้อใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย 30 กิโล แซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะ ผัดแล้วเฮาว่าผัดแล้วแล้วแบบว่าคันมันเย็นแล้วเฮาสิใส่อันกล่องอันนั้นเด้ลงแบบเขาเจ้าเฮ็ดกล่องข้าวผัดนั่นเด้
เฮ็ดกล่องไว้เลยบ่
โดยเฮ็ดกล่องไว้เลย
นึกว่าใส่กระซามแล้วก็แจก
บ่ เฮา
แจกเป็นกล่องบ่
ว่า เฮ็ดเป็นกล่อง
มันก็ง่ายอย่างหนึงเวลาแจกมันก็บ่ต้องมายุบมาตัก
แม่น โดย
แจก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 
เฮาสิให้ทีมงานใส่กล่องใส่กล่องไว้เลย
ก็เดี๋ยวว่าใส่กระซามเขาว่าคันใส่กระซามคือว่ากล้องน่ะมันตัดเครื่องแล้วเรายุบใส่ยุบใส่
อ๋อ
ยังบ่เปลืองกล้องแต่ว่า
<laughs> โดย แบบนั้นก็ดีเนาะ มันจังบ่เปลืองอันกล่องใส่ลงกี้ว่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคันข่อยบ่ยาก
โดย
ก็อาจสิได้ไปพัดนำอยู่
ลง คันเพิ่นบ่ยากพี่น้องเอ้ยเนาะย้านแต่ว่าปรับสาวร้อยคลอดลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิบ่มีผู้อยู่สวนเพิ่นบ่แม่นหยังดอก บ่มีผู้เฝ้าสวนแล้วพอแห้งแล้วปลาสวนบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยงัวเขาหาแล้วก็พอแห้งแล้ว เสียหายหลายแสนแล้วข้าวโพดกำลังงามแล้วเนาะลุงเนาะ แตงโมได้ลงอยู่ปีนี้
ลงให้หนึ่ง
โดย แซ่บแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกลงอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มลงไป เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเพิ่นสิ กะถูกเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะนับตั้งแต่เตรียมของเพิ่นสิฮู้เลย เส้นจักโล ใส่น้ำตาลจักโล
เพราะว่าก็เฮ็ดซุปีเด้
โดย
ปีแล้วก็เฮ็ด โรงทานนะโมก็เฮ็ด
ช่วงน้ำมนต์ก็เฮ็ดแน่นอนลุงเนาะแล้วก็อันบุญน้อยปังน่ะก็แม่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออปีที่แล้วเลยบ่
โดยปีที่แล้วนี่แหละ ช่วงนั้นก็ได้ ก็แม่นลุงกีนแหละพี่น้องเอ้ยผัด เป็นผู้อันนี้ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่ไปสุขสุขคน
เดี๋ยวสิผัดซิม1 โล
โดย เดี๋ยวเพิ่นสิผัด ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะซิมเบิ่งน้ำเสื่อม1 กิโลเพิ่นว่า ก่อนคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี